สะบายดีท่านผู้ชม ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ ເຮົາຈະພາท่านผู้ชมมาย้อนรอยเหตุการณ์ในมื้อวันที่ 8 มิถุนา 2023 เนาะ นี่แม่นภาพเหตุการณ์ที่ถ่ายได้จากกล้องวงจรปิดด้านหน้า ก่อนที่โจรจะเข้าไปก่อเหตุปล้นฮ้านขายคำของเจ้หล้าน้อยพอใจ ซึ่งเป็นน้องสาวของเจ๊นางพอใจเนาะ เน็ตไอดอลชื่อดังเนาะ ภายหลังที่โจรเข้ามาปล้นเนาะ สามารถชิงคำไปได้มูลค่าทั้งหมดแม่น 54 บาทเนาะ ซึ่งตกเป็นเงินอยู่ประมาณ 1,800,000 กว่าบาทเนาะ ซึ่งโจรมาปล้นแม่นช่วงเวลาประมาณ 13 โมง 49 นาทีเนาะ ซึ่งฮ้านคำดังกล่าวแม่นตั้งอยู่บ้านทุ่งสางนาง นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ สปป ลาว จากกรณีเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ เจ๊นางกับเจ้หล้าน้อยก็ได้ตั้งรางวัลนำจับโจรเนาะ ซึ่งมีค่าตัวสูงสุดเนาะ ซึ่งนี่แม่นภาพเหตุการณ์เนาะ ก่อนหน้าที่โจรจะมาปล้นที่ฮ้านนางหล้าน้อยพอใจเนาะ อันนี้แม่นภาพเหตุการณ์อยู่ที่วิวมอลล์เนาะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งโจรได้ไปปล้นอยู่ที่ฮ้านคำคูณคำเนาะ อยู่สาขาวิวมอลล์
ປຸ້ນມານີ້ສີ່ເທື່ອແລ້ວ ເຮົາຖືກໂຈນຈີ້ ຂອງກາງ 54 บาทที่มันลักไป ในกรณีประชาชนจับได้ เฮาจะมอบให้ประชาชนพร้อมกับ 100 ล้านกีบ แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยจับได้อยู่ เฮาจะมอบให้เจ้าหน้าที่ไทย ถ้าจับได้เราให้เพิ่มอีก 200,000 บาท รวมเป็น 2,100,000 เอาไปเลย
ພາຍຫຼັງທີ່ເຈ້ນາງ ແລະ ເຈ້ຫຼ້ານ້ອຍພໍໃຈຕັ້ງລາງວັນນຳຈັບສູງເຖິງ 200,000 ບາດ ກໍໄด้มีพลเมืองดีให้เบาะแสว่าโจรมันได้ลักข้ามมาประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมากบดานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น โดยล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเนาะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นก็สามารถจับโตคนฮ้ายเนาะ ชื่อท้าวธีรสร หรือว่าอากงเนาะ ซึ่งตอนที่เพิ่นจับได้หั้น เพิ่นก็ได้ประสานงานสมทบมายังเจ้าหน้าที่ทางการของลาวเฮาเนาะ เพื่อมาฮับโตผู้เกี่ยวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย จากการสืบสวนประวัติของผู้เกี่ยวนี่บ่ธรรมดาเลยเนาะ โจรคนนี้นี่เคยมีประวัติก่อเหตุปล้นจี้ชิงทรัพย์เมื่อปี 2020 นี่แม่นไปปล้นฮ้านแลกเปลี่ยนเงินตราครั้งหนึ่ง แล้วก็ปล้นฮ้านเกมพนันออนไลน์ 10 ครั้งเนาะ รวมทั้งหมดเป็น 11 ครั้งเนาะท่านผู้ชม หลังจากที่ออกคุกมาบ่ดน ผู้เกี่ยวก็ยังมีนิสัยคือเก่าเนาะ ยังทัวตระเวนปล้นจี้ชิงทรัพย์บรรดาฮ้านคำต่างๆ เนาะ รวมทั้งฮ้านเพชรของเจ๊บุญเต็มเนาะ และอีกบรรดาหลายๆ ฮ้านเนาะ ເຊິ່ງລ່າສຸດກໍແມ່ນຮ້ານຂອງເຈ້ຫຼ້າน้อยพอใจເນາະ ເຊິ່ງເປັນເນັດໄອດອລຄົນດັງຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ.
ຊິຂໍແຈກ ຫຼາຍคนกะอันน่ะอยากถามและอยากฮู้ และหลายคนกะอยากสมน้ำหน้า กูเข้าใจ หลายคนกะอยากสมน้ำหน้า บัดนี้กูสิเว้าเด้อ แต่ว่ากูอยากถามอยู่อย่างหนึ่งในความคิดของกูเด้อ ปุ้นมานี่สี่เทื่อแล้ว เทื่อนี้เป็นเทื่อที่ 4 กูสิถามคืน สิกันส่ำใด
ຫຼັງຈາກທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ຝັ່ງໄທຈັບໂຕ ແລະ ສົ່ງມອບໃຫ້ທາງການລາວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໃນມື້ວັນທີ 12 ມິຖຸນາ ປີ 2023 ກໍໄດ້ມີເຫດການທີ່ບໍ່ຄາດຄິດເກີດຂຶ້ນເນາະ ເຊິ່ງໂຈນ ຫຼືວ່າຜູ້ກ່ຽວຫັ້ນໄດ້ຜູກຄໍ ຫຼືວ່າແຂວນຄໍຕາຍຢູ່ທີ່ຫ້ອງຂັງ ເຊິ່ງສາເຫດການตายຫັ້ນ ຫຼືວ່າແຮງຈູງໃຈຫັ້ນ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ຢ່າງຊັດເຈນເນາະ. ອັนนี้ต้องรอถ้าฟังทางการเพิ่นออกมาแถลงการณ์อีกครั้งหนึ่งเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเฮาไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ